นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยาหลัก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ยาแห่งหลักกิโลตาจันตาเซยายมีหลักกิโลเฮียนหลักกิโลให้โชคเนาะ
ครับ
มื้อนี้ผมแอดลอยซับสิมาตามตัวเลขไปเชียงศกเชียงท้ายงัวประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดว่าอาจารย์ยาตายาได้เลขตัวใดความเป็นมาอย่างไง
อืมเอ๊ะ
ความฝันนะครับความฝัน
อาจารย์
ครับไม่ยาวแล้วความฝันผมฝันสั้นๆเองครับงวดนี้นะครับ
เว้าดังๆที่เรา
ผมเดินไปเที่ยว เดินไปเที่ยวไปเจอ ไปเจอแม่บัวลอย นี่สถานีครับ
อ๋อแม่บัวลอยที่อยู่หน้า
ศาลแม่บัว
ครับ
ศาล
ครับ
ศาลแม่บัวลอย
ครับ
อันเนาะอันเล็กนี่เนาะ
แม่บัวลอยผมขนาดผมเดินไปเดินไปไปเดินไปมาไปมาเจอแต่ตรงเก่าไปมาเจอแต่ตรงเก่าๆไปมาเจอแม่บัวลอยหรอกนี่
ครับ อืม
อ้าวเพิ่นว่ามาจังไดลูกคือมาฮอดนี่เพิ่นว่าเอ้ยผมย่างไปเที่ยวหาเลาะไปเล่นๆว่าเอาว่าแม่บัวลอยคือมาอยู่นี่ก็แม่บัวลอยก็มาไปเรื่อยๆคือหลานน่ะว่าคือลูกน่ะวันนี้เอาบ่กลับบ้านบอกว่าผมว่ากลับอยู่ไปเพิ่นว่าผมก็ย่างมานำคนแม่บัวลอยเนาะย่างมาย่างมามาฮอดพอดีบัดนี้ฮอดนี่พอดี นี่พอดีเพิ่นว่านั่งกินน้ำกันเนาะคุยกันไปคุยกันมาเพิ่นว่าเอ๊ะจังไดเนาะเพิ่นว่าสิรวยนำรวยนำเขานี่สิเฮ็ดจังใดเพิ่นว่าอยากแล้วแม่เพราะว่าแม่ก็บอกเลขผมติว่าจังซี้แม่ก็บอกเลขผมติได้เลขหยังงวดนี้บอกมาแล้วเนาะสิได้ถือเออเดี๋ยวยายไปเบิ่งกระตาหมากก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเอากระดาษออกมามันมีห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
อืมเจ็ดศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์ห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์งวดนี้
เลขกับยาย
ยายแม่บัวลอย
แม่บัวลอย
ครับ
เพิ่นมาบอก
มาบอก
อาจารย์ยาตายาว่า
เอาผม
เลขในกระตาหมากเพิ่น
ในกระตาหมากเพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเบิ่งกระตาหมากก่อนเพิ่นว่ามัน
ห้าเจ็ดศูนย์ อ๋อ
มันมียางเอากระตาหมากมาเอากระดาษออกมามันมีห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
มีห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
ห้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์
ครับห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
มีสามโซ่เม็ดหนึ่งสองโซ่เม็ดหนึ่งเนาะ
ครับ ครับแล้วก็เลขผมชอบด้วยเนาะ
แล้วก็เลขอาจารย์ยาตายาชอบนำ
ครับ ครับ
อืม มันก็บ่หลายโต
บ่หลายตัวหรอกเลย
เลยนำมาฝากเอฟ
ผม
ซี เนาะ
ครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาดูเนาะ
อ่า เอฟ ซี นำไปพิจารณา
ครับ
ชอบก็ตาม
ชอบก็ตาม
บ่ชอบก็ตามเพื่อบ่ออกมาบ่ออกงวดนี้ออกงวดหน้าก็ได้เนาะ
ครับ
อืมมัน
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางให้
นะครับ เป็นแนวทาง
อืม
ครับนี่เบิ้งด้วยครับ
อ้าวเป็นแนวทาง
เลข อาจารย์ยาฝันเห็นแม่บัวลอย
ครับ
อ่าแล้วห้าเก้า
เนาะ
ครับ
แปดมาจากไหน
เอานี่กับพันวังนึงนี่
อืม
นี่เพิ่นบอกตัวนี้แต่ผมเพิ่มตัวนี้
อ่า
เออ
แล้วสองเจ็ดศูนย์นี่เพิ่มเลขสองใส่บอก
เมื่อ
เพิ่มได้สองใส่ ให้มันได้สามตัว
ถ้า ให้มันได้สามตัวคล้ายๆ
อ๋อ
ครับ
ว่าเป็น
ถ้าซื้อสองตัวก็ซื้อเจ็ดศูนย์ก็ได้
อ่า
ครับ
เป็นเลขความฝัน
เป็นเลขความฝัน
ครับความฝันสองตัวนี่แหละนี่
เพราะว่า
ฝันว่ายายบัวลอยมาบอก
ครับ
ห้าเก้าแปด
ครับ
แล้วก็เจ็ดศูนย์อาจารย์ยาเติมสองใส่เผื่อคนไม่อยากได้สามตัวเนาะ
ครับ
ถ้าตัดเล่นก็เจ็ดศูนย์ถ้าสามตัวก็สองเจ็ดศูนย์แล้วก็สองตัวที่อาจารย์ยาให้ก็สองหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะ
ครับกัน
ตัวกันก็เจ็ด
กันเจ็ด
กันเจ็ดเก้า
เก้า
เก้า
อันละเจ็ดศูนย์ไม่เขียนบอกไม่ตัดให้บอกไม่ให้ตัดเอง
ให้ตัดเองครับตัดเอง
ไอเอฟซีตัดเองเนาะเจ็ด
อ๋อ
ครับ
ศูนย์เนาะ
เอฟซีตัดเอง
ตัดเอง
ที่คุณแม่ยายบัวลอยเพิ่นบอกเนาะ
ถ้าให้ผมตัดมันก็เต็มกระดาษนี่เนาะ
อืม
นะครับ
อืม
แค่นี้แหละ
ไม่เยอะ
ถ้าถ้าจะซื้อ
แล้ว
เม็ดเดียวนะครับมีซื้อเม็ดเดียวนี่ตัวนี้แหละ
อาจารย์ยาชอบชอบ
ครับ
ชอบตัว
ครับ เม็ดเดียว
สามตัวเม็ดเดียวตัวตัว
ครับนี่นี่นี่สองตัวนี้ครับนี่นี่
มักตัวใดมักเก้าแปด
ครับ เก้าแปดกับสองหนึ่งเก้าแปดสองหนึ่งครับ
เก้าแปดกับสองหนึ่งแต่อาจารย์ยาบัวได้ตัดสองตัวให้เนาะ
ครับไม่ได้ตัด
กะ
นี่ครับที่ผมชอบนะที่ผมชอบมีเก้าแปดกับสองหนึ่งนะครับที่ผมชอบ
อืม อืม
ครับ
แต่
แต่ฝันได้ ห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
แต่อาจารย์ยาชอบคือ
นะครับ แต่ชอบ
เก้าแปดกับสองหนึ่ง
เก้าแปดกับสองหนึ่ง นะครับ
ถ้าชอบมาอาจารย์ยาก็
เก้าแปดกับสองหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าไม่ชอบก็ไม่ว่าเนาะ
ไม่ว่าครับ
เพราะที่นำมาฝากคือเป็นแนวทางให้
ครับเป็นแนวทางให้
เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับ ชอบก็ผ่านนะครับ
อืม
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อค่ะเป็น
อืม
ครับ
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางให้เผื่อใครยังบ่ทันมีตัวเลขมา
ครับเป็นแนวทางให้
ค่ะ
ครับ
เห็นเลขอาจารย์ยามากระตามมามากระพานไป
ครับ
เผื่อมีโชคมีบุญวาสนาเนาะ
ครับ
เผื่อตาจันตาเซยายมีอวยพรให้เป็นบรรดาให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
โชคหมานกันเนาะ
ครับ
ไหนขอสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจะจบให้เพิ่นเบิ่งเพื่อเพิ่นมาเบิ่งตอนจบก็มีเนาะ
อ่า
ครับ
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ยาฝันเห็นยายบัวลอยมาบอกเลข
บอกเลข
ในเอาเลขมาให้ในกระตาหมาก
ครับ
ตะกร้าหมากนะเนาะ
ครับ
ห้าเก้าแปดกับเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่อาจารย์ยาเขียนให้เป็นสองเจ็ดศูนย์สองตัวคือสองหนึ่งกับหกหนึ่งเลขกันคือเจ็ดเก้าอาจารย์ยาชอบคือเก้าแปดกับสองหนึ่งให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายโชคหมานกันหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดูเลยกันทุกคนเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ
สำหรับคลิปนี้
เป็นแนวทาง
แอดร้อยซับก็สวัสดีครับ
โอ้ย แอดเลยชับ เพชรพารวยกับสวัสดีค่ะ
เพชรพารวยด้วย
สวัสดีค่ะ